สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภแล้วก็ขอรวมคลิปหน่อยนะคะกับดวงรายวัน ประจำวันที่ 16 นะตุลาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ตามที่คุณป้าหมอชี้แจงไปแล้วนะคะ ว่าคลิปของคุณป้าหมอนั้นไม่สามารถลงได้ 2 สัปดาห์เนื่องจากว่าโดนลงโทษพี่น้องรับฟังรับชมคลิปไปจบในการชี้แจงนะคุณป้าหมอก็จะได้ไม่ต้องพูดหลายเที่ยวนะคะ พี่น้องจ๋าและในวันนี้ลงช้าก็ดีกว่าไม่ลงนะคะ ดีลงช้าก็ดีกว่าไม่ลงนะคะ รวมคลิปหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋านะแล้วก็ชมคลิปให้จบด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยเป็นแนวทางนะคะ ส่วนที่เคยพูดไปในช่องแจ้งเพื่อทราบแล้วนะคะ พี่น้องขานะก่อนหน้านี้นะคะ ว่าถ้านะคะช่องทางของ YouTube มีปัญหา พี่น้องก็ไปรับฟังรับชมในช่องทางของ Facebook กับเพจนะคะ ชื่อเดียวชื่อเดิมเศรษฐีโชคพยากรณ์แล้วก็ช่อง TikTok นะคะ ไปได้เลย 2-3 ช่องทางนี้นะคะ ไม่ต้องรอYouTube อยู่ถ้าสมมุติ YouTube มีปัญหานะคะแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งมีปัญหา 3 แพลตฟอร์มนี้สามารถรองรับพี่น้องได้นะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าเราสามารถจะติดตามรับฟังรับชมในคลิปต่างๆของคุณป้าหมอ ไม่ว่าจะเป็นคลิปดวงใครเฮงหรือเป็นคลิปดวงรายวันประจำวัน หรือคลิปพิเศษอื่นๆนะคะ พี่น้องจ๋านะแล้วก็คุณป้าหมอก็ยังคงดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะทัก ID ไลน์นะคะ พี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะ เอาละพรุ่งนี้เพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูกันว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมการงานการเงินเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะอาทิตย์ค่ะ
น้องวันอาทิตย์
สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขออนุญาตจับไพ่นะคะ มาแล้วขึ้น2ดาบค่ะพี่น้องขานะไพ่ใบแรก2ดาบเลยนะคะ ขออนุญาตวางเนาะ ใบที่2ว่าไง ใบที่2นั้นอัศวินดาบอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวทำนายทีเดียวเลยนะคะขอจับ4ใบรวดๆนะคะ แล้วก็ทำนายเลยทีเดียวนะคะเอามาละนะคะ ราชินีเหรียญมาให้ชื่นใจนะคะ กับพี่น้องวันอาทิตย์ละนะคะอ้าวเดี๋ยวต้องทำนายกันนะคะ มาให้ชื่นใจแล้วก็สติงนะคะสติงผู้หญิงเก่งนะคะสำเร็จทุกเรื่องเนี่ยนะเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ถามเรื่องของ นะคะถามเรื่องของการเงินก่อนการเงินโชคลาภสวยงามมากนะมีเงินเข้ามือนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ขานะในวันพรุ่งนี้การเงินเข้ามือนะคะ สามารถควบคุมเงินได้แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ และก็สามารถจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี บริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี มีโชคมีลาภนะคะ อนุญาตให้เสี่ยงได้ แต่สิ่งที่จะต้องเตือนนะคะ มี1เรื่อง2เรื่องให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะลังเลสงสัยกดดันตัวเองนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเช่นว่าเลือกอย่างนี้แล้วทิ้งอย่างนี้จะดีหรือไม่ดีอย่างไร และก็อาจจะมีแปลนเดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางอย่างเร่งด่วนและอย่างไม่มีแปลนไปอย่างรีบเร่งด้วยนะคะ พี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเตือน2เรื่องหนึ่งเรื่องของอารมณ์ อย่าให้อารมณ์นั้นจะทำให้โชคลาภของเราเบี่ยงหรือไม่เข้านะ อารมณ์อย่าร้อนตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลและเหตุผลนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาเนื่องจากเราอาจจะทำงานหนักนะคะ พี่น้องค่ะ เรื่องของสุขภาพยังคงที่จะต้องระมัดระวังนะคะ พี่น้องนะ เพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ ไม่เกี่ยวกับสายตาก็เกี่ยวกับส่วนหนึ่งของร่างกายละไม่ค่อยโอเคละฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องขานะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ขานะ ถ้าถามไพ่บอกว่าเลขนำโชคมาจากไหนเนี่ยนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ ถ้าจะ guideline ก็คือบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆเดินทางเนาะหรือเป็นตัวเลขประจำตัวของเราก็ได้2 guideline นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะในวันพรุ่งนี้นะเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอาทิตย์เลขอะไรล่ะก็จะมีเลข2 4 4 8เลขเบอร์นะคะ2 4 4 8ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆโลดๆจ้าในวันพรุ่งนี้คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างล่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันจันทร์ว่าไงนะคะใบที่หนึ่งมาและขอห้อยคอทิมเจียวพี่น้องวันจันทร์นะคะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยมาละนะคะ5ถ้วยมาละใบที่สองว่าไงเอา8ไม้เท้านะคะใบที่2 8ไม้เท้ามาแล้วนะคะพี่น้องขาเนาะใบที่3นะคะนะเด็กถือเหรียญมากับเขาด้วยเนาะพี่น้องวันจันทร์นะขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะ สุดท้ายแล้วใบที่4นั้นเนี่ยไพ่ขึ้นว่า6ถ้วยมาทำนายกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ก็ไม่ได้แย่นะคะในวันพรุ่งนี้น่ะเอาเรื่องของการเงินก่อนการเงินน่ะมีเข้าแน่นะคะอาจจะเข้าจากการที่เราได้ค้าขายนะคะกิจการของเรานะหรือทำอะไรที่ค้ากำไรนี่เข้ามาแน่โชคลาภนี่มีเหมือนกันแต่ถึงจะไม่เยอะก็ตามแต่เงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนี่เงินเข้าแน่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของการงานก็โดดเด่นนะคะเห็นไหมเลื่อนเป็น step เลยการงานเลื่อนเป็น step เลย step ก็คือหมายถึงว่ามีโอกาสขยับขยายในส่วนของการงานกิจการนะคะในตำแหน่งงานเยี่ยมมากเลยนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะจิตตกเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหมายถึงว่าใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสกลับมารักหวนเนื่องจากว่าเราอาจจะมีบุตรด้วยกันมีลูกหลานที่จะต้องดูแลร่วมกันมีกิจการที่จะต้องทำร่วมกันไม่สามารถทิ้งกันขาดนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์สิ่งที่ต้องเตือนนิดนึงนะคะพี่น้องวันจันทร์ก็คือห้ามคิดย้อนหลัง คิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วคิดลบไม่โอเคเลยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะในวันพรุ่งนี้เราจะรวยกันแล้วฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็จะต้องคิดบวกๆเอาไว้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันจันทร์เจ้าค่ะนี่ว่างั้นเอาไม่พูดมากเจ็บคออนุญาตให้เสียงได้ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากบุตรเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเราคนรักของเรานะคะย้ำเน้นนะคะเป็นเด็กอายุน้อยกว่าเรานำโชคลาภมาให้เรานะคะพี่น้องจ๋าใครมีบุตรหลานนี่แน่จับนะคะไปจับรางวัลที่หนึ่งให้กับคุณย่าคุณยายคุณทวดคุณอะไรหน่อยหนึ่งเอ๊ะว่าอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้อง หรือไม่ก็เกี่ยวกับเลขที่บ้านของเราให้โชคก็ได้นะคะ2ไกด์ไลน์ส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันจันทร์เลขอะไรล่ะมีเลข มีเลข5816 5816ขอให้เฮงๆสวยงามมากนะคะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะเป็นแบบไหนล่ะพี่น้องวันอังคารเนี่ยก็ดีดีค่ะนะคะนี่ขึ้น4ไม้เท้านะคะใบที่1มาและ4ไม้เท้าใบที่2มาและว้าวตบมือให้กับพี่น้องวันอังคารหน่อยละค่ะ1เหรียญโตๆมาอยู่กับพี่น้องวันอังคารละค่ะแหมอิจฉาอิจฉาล่ะ อิจฉานะแล้วก็6ไม้เท้า6ไม้เท้าอีกต่างหากสวยจังอ่ะสวยจังอ่ะสวยจังเลยอ่ะนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะอีกใบหนึ่งค่ะแน่ จังแน่น The Magician The Magician The Magician นะฮะโอ้ยคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องอ่ะพี่น้องวันอังคารค่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อยนะคะรับคำทำนายเนาะยังไม่ทำนายเลย <laughs> ยังไม่ทำนายเลยนะ <laughs> ยังรับคำทำนายได้ยังไงใช่ไหมคะแน่คืออย่างนี้นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้ดวงคุณเปิดจริงๆนะคะดวงคุณเปิดทุกเรื่องเลยนะคะเปิดเรื่องแรกเลยเรื่องของการโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวกิจการที่เป็นหุ้นส่วนกันโอเคแต่ว่าหุ้นส่วนกันในญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงได้อยู่นะคะจะประสบความสำเร็จเรื่องของกิจการการงานเนี่ยใครรอข่าวเรื่องงานเรื่องของลูกค้าเรื่องของสินค้าเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะได้คำตอบเป็นไปในทางที่ดีทั้งสิ้นเลยในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าได้ห่วงส่วนเรื่องที่ดีเวอร์เลยก็คือเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะเรื่องของมีเงินก้อนโตๆเข้ามือเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะเป็นไปตามคำทำนายเนี่ยว่าอย่างนั้นนะคะเป็นไปตามคำทำนายด้วยรับรองด้วยเมซิเชียนเทพแห่งเวทมนต์นั่นเองค่ะไม่อยากที่จะพูดอะไรมากมายนะในไพ่ชุดนี้คือมันดีมากนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันอังคารว่าแล้วก็กดหัวใจว่าแล้วก็กดแชร์ให้กับพี่น้องวันอังคารท่านอื่นที่มองไม่เห็นหน่อยว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะส่วนเลข นำโชค มาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากเลขที่บ้านเลยค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะเลขหน้าไพ่พี่น้องวันอังคารเลขอะไรมีเลข4161 4161ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ดูสินะคะใบแรกมาและเซ็งเป็ดมาเลยค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ4ถ้วยนะคะแล้วก็ The Fool นี่นะคะThe Fool มานะคะใบที่3ว่าไง10เหรียญโอ้โหรวยกันแล้วจ้านะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันจ้านะอ่ะตบมือให้กับตัวเองพลางๆก่อนเนาะสุดท้ายแล้วก็คือ10ดาบ ว่าไงทำไมมันถึงคนละนะคะขั้วโลกกันแบบนี้นะมีทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบสุดๆเนี่ยนะเป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้มาทำนายกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันจ๋านะมีความรู้สึกว่าเซ็งเบื่อกับสิ่งที่ได้รับนะคะมีความรู้สึกว่าเซ็งเบื่อกับสิ่งที่ได้รับเซ็งเบื่อกับแวดล้อมเดิมๆนะสำหรับ4ถ้วยเนี่ยอาการประมาณนี้เนี่ยพี่น้องดูหน้าไพ่ดินะคะดูหน้าไพ่กอดอกนะแล้วใครปรารถนาดียื่นความรักเรื่องของความปรารถนาดีอะไรก็แล้วแต่นี่ไม่อยากที่จะรับค่อนข้างที่จะ เซ็งแล้วก็เบื่อแล้วก็ยิงในตัวว่างั้นพี่น้องคะตรงสี่ถ้วยเนี่ยพี่น้องต้องปรับนะคะตัวเองเป็นหลักเลยพี่น้องวันพุธกลางวันจ้ะนะ ถ้าเราไม่ปรับเราก็จะไม่มีความสุขไพ่บอกชัดเจนเลยเมื่อคุณเบื่อคุณต้องปรับตัวของคุณนะให้สดใสร่าเริงนี่เห็นไหมให้เป็นหนุ่มเจ้าสำราญน่ะให้ลันล้าน่ะนะคะให้มองโลกในแง่ดีอ่ะนะคะให้อารมณ์สุดขั้วไปเลยนี่ว่าอย่างนั้นเลยนะ ฉะนั้นเมื่อณตอนนี้เนี่ยคุณเบื่อกับเรื่องเดิมๆนะคะเซ็งกับแวดล้อมเดิมๆเนี่ยคุณควรที่จะไปพักผ่อนออกไปคนเดียวไม่ต้องชวนใครไปในสถานที่ที่เราชอบนะปลีกวิเวกไปนะวันสองวันกลับมาเนี่ยเราก็อาการก็จะดีขึ้นนะคุณป้าหมออยากที่จะให้พี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านที่มีอารมณ์แบบนี้พยายามดูตัวเองด้วยแล้วก็หาเวลาพักผ่อนซะบ้างว่างั้นเป็นอารมณ์ความรู้สึกทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้องจ๋าส่วนที่ดีเยี่ยมเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะเรื่องของที่ดิน เรื่องของธุรกิจนะมันตอบโจทย์มากเลยรวมถึง10เหรียญถ้าเราจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสนะคะที่จะถูกเหมือนกันนะเพราะมันเป็น10เหรียญเป็นไพ่เงินที่ดีที่สุดนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องคะในเรื่องการเงินคุณดีเยี่ยมแต่ทำไมนะคะหยิบมาไม่ได้แกล้งเนี่ยทำไมขึ้น10ดาบล่ะนะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมีความรู้สึกว่าเราได้เงินมาเสียเงินนะได้เงินมาเสียเงินนะเป็นทุกขลาภนะพี่น้องนะให้ระมัดระวังนะอย่าประเภทแบบว่าได้มาและก็เสียเลยแต่ในบางครั้งเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้หรือวางแผนได้ฉะนั้น นะคะที่จะเตือนก็คืออย่าประมาทนะในเรื่องของการเงินความหมายว่าเงินเข้าแน่เงินก้อนโตๆเข้าแน่แต่คุณอย่าประมาทว่าอย่างนั้นนะเตือนแค่นี้สิ่งที่จะต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะคะใครที่มีอาการนะคะก่อนหน้านี้หรือโรคประจำตัวเลยก็ว่าได้เนี่ยก็คือ เอ็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังทั้งแถบเนี่ยพี่น้องเห็นหรือเปล่าคะเห็นหรือเปล่าคะนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องต้องระมัดระวังเนาะในการใช้ชีวิตอะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้น่ะก็คืออย่ายกของหนักอย่าทำงานหนักพักผ่อนบ้างอย่าอยู่ในท่าเดิมๆเนี่ยประมาณนะไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะนอนนิ่งแบบนี้นะ คุณจะนอนนิ่งแบบนี้นะเตือนเลยแล้วก็พูดยาวด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะ เอาอย่างนั้นกันพี่น้องวันพุธกลางวันโอเคไหม ฉะนั้นอนุญาตให้เสี่ยงนะคะพี่น้องนะดูดีๆเนาะขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วย ทีนี้ถามว่าตัวเลขมาจากไหนอ่ะก็อาจจะเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้นะถ้าสมมติว่าณขณะนี้หรือที่ผ่านมาหรืออย่างไรเนี่ยนะมีคนขายลอตเตอรี่แล้วก็ยื่นให้เราเราต้องรับนะคะพี่น้องค่ะนะ เขาจะนำโชคลาภมาให้เราเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเลขที่บ้านด้วยนะคะอย่างนั้นส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข401นะคะแล้วก็0พี่น้องคะมีเลข3ตัวแต่เป็นเลขซ้ำนะมีเลข401นะ401นะคะแล้วก็ถ้าซ้ำก็คือซ้ำ1100นะคะพี่น้องนะซ้ำ1100นะคะพี่น้องนะเราดูดีๆนะคะ ขอให้พี่น้องวันพุธกลางวันเฮงๆในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะใบแรกมาละ นะคะตบมือ8เหรียญมาละ8เหรียญมาละนะคะแล้วก็ Temperance 8เหรียญแล้วก็ Temperance นะคะ แล้วก็7ดาบนะคะ8เหรียญ Temperance แล้วก็7ดาบนะคะพี่น้องจ๋า8เหรียญ Temperance 7ดาบสุดท้ายก็คืออัศวินไม้เท้านะคะเอาละในวันพรุ่งนี้นะคะข้อไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะเรามาทำนายกันนะโดยรวมเนาะมาทำนายกันโดยรวมบอกว่า มาทำนายกันโดยรวมบอกว่านะคะบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ย นะคะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีเงินเข้านะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วสามารถเก็บเงินได้นะนี่เห็นไหมคะและถามว่าไพ่ตัวนี้เกี่ยวกับโชคลาภไหมโชคมาจากการงานเป็นหลักมากกว่านะคะหรือจากการลงทุนมากกว่าแต่ใครจะเสี่ยงก็ไม่ได้ห้ามนะคะก็อยู่ที่เราเป็นหลักกันนะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานเปลี่ยนแปลงโต๊ะทำงานก็ได้อย่างบอกแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพ ใครที่เอ็นก็กระดูกทับเส้นอยู่บ่อยๆปวดเนื้อปวดตัวนะคะระมัดระวังเข่าด้านซ้ายนะเข่าด้านซ้ายนะคะนี่อักเสบได้นี่ประมาณนั้นนะคะระวังความดันต่ำนิดๆนะคะพี่น้องคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องวันพุธกลางคืนมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้หรือมีปัญหา1ปัญหา2ปัญหา3ปัญหาก็แล้วแต่ที่เก็บเอาไว้คนเดียวและพยายามที่จะแกะมันด้วยตัวเองแล้วถ้าสมมุติว่ามันแกะไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่น้องต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวไม่อย่างนั้นและมันก็จะมีปัญหาวนไปวนมาแบบนี้แกะไม่ออกนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะแล้วบางท่านก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่อันนี้น่าจะเป็นภารกิจนอกพื้นที่คือเรื่องของงานกิจการล่ะค่ะพี่น้องยังคงมีไฟมีพลังอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะคือคุณป้าหมอคิดว่าไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะโอเคเลยนะในวันพรุ่งนี้ถามว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนมาจากเลขตัวเองเป็นหลักเลยค่ะเกี่ยวกับตัวเองและก็มาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะให้โชคลาภอีกครั้งหนึ่งส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8 1 4 7 8 1 4 7 ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนอะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะบอกว่า Devil มาและไพ่ที่จะทำให้ปวนนะคะเดี๋ยวคุณป้าหมอก็จะเบลอนะคะเบลอภาพละเพราะว่าที่ผ่านมา YouTube เนี่ยปิดนะลงโทษป้าหมอด้วยไพ่โป๊ตัวนี้นะคะแล้วก็เลเวอร์อีกตัวหนึ่งนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะอันนี้ก็คือหมายถึงว่านะคะ Devil ขึ้นนะเดี๋ยวค่อยทำนายทีเดียว Devil และก็7โทษนะคะ5ไม้เท้านะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ และก็2ไม้เท้านะคะขึ้นไพ่งานทั้งนั้นเลยนะคะ ขึ้นไพ่งานทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ Death แน่ว่าอย่างนั้นเอาละมาทำนายกันค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะทำนายเรื่องแรกเลยระมัดระวังนะคะอย่า นะคะลุ่มหลงมัวเมาอย่าทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายงานสีเทาๆให้สายขาวไว้ในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้น Devil ไม่ได้นะคะแต่ถ้าถามว่าเราจะเสี่ยงโชคเนี่ยได้ไหมไพ่ใบนี้โอเคนะเสี่ยงได้นะแต่มันก็ย้ำเน้นว่าอย่าเกิดความโลภนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าอย่าเกิดความโลภนะแต่มีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วโดนนะคะว่าอย่างนั้นนะนี่อย่างนี้เลยส่วนในเรื่องของการงานนะคะดูว่าจะยุ่งอีรุงตุงนังนะคะงานไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบรวมถึงบริวารก็อาจจะขัดแย้งกันด้วยส่วนใครที่เปิดกิจการส่วนตัวนะคะมีออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้องค่ะมีผู้ลงทุนลงหุ้นนะถึงต่างประเทศเนี่ยนะมีออเดอร์มาจากต่างประเทศเนี่ยได้ด้วยนะสำหรับ2ไม้เท้านะคะพี่น้องจ๋าก็ถือว่าการงานเนี่ยนะคะการงานถึงยุ่งก็ยังคงที่จะมีลูกค้ายังคงที่จะมีคนสั่งออเดอร์เรามานั่นเองค่ะ ส่วน Death ให้ระมัดระวังสุขภาพนะจ๊ะนะสำหรับ Death นั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าใครที่มีอาการนะคะกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนลำไส้นะคะอาหารเป็นพิษในประมาณนั้นหรือภูมิแพ้ได้ด้วยเนี่ยระมัดระวังนะคะจะกำเริบนะระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะไปโรงพยาบาลก็ได้นะในวันพรุ่งนี้นะคะนี่แก้เคล็ดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าบอกว่าเสี่ยงโชคได้เนี่ยถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะอันที่หนึ่งนะคะมาจาก นะออนไลน์ก็ได้นะนี่เลขหน้าไพ่นี่เลยนะเที่ยวนี้นะ นะคะมาจากออนไลน์หรือมีคนส่งข่าวก็ได้เลขเด็ดเลขเด่นเลขดังนะคะหรือมาจากตัวเลขของเราที่เราคำนวณก็ได้นะคะสอง guideline นะเลขหน้าไพ่พี่น้องวันพฤหัสบดีเลขอะไรเที่ยวนี้1523 1523ระวังเลขเบิ้ลนะคะถ้าเบิ้ลก็คือเลขนะคะระวังเลขเบิ้ลก็คือเลข5นะคะ55เบิ้ล55นี่อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเฮงๆรวยๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ เป็นอย่างไรนะคะพี่น้องวันศุกร์ขออนุญาตจับให้แทนพี่น้องวันศุกร์เด้อนะคะพี่น้องวันศุกร์ขึ้น นะคะราชินีไม้เท้านะคะพี่น้องวันศุกร์ขึ้น The Sun ตบมือให้กับตัวเองรอไว้ก่อนเลยตบมือให้กับพี่น้องวันศุกร์ด้วยนะคะ ตบมือนะคะเพราะว่าดวงคุณเปิดเนาะชัดเม้นนะคะดวงคุณเปิดนะชัดเม้นมานะคะนะเดี๋ยวคุณป้าหมอจะเบลอภาพเนี้ยมันเป็นต้นเหตุให้โดนปิดช่องไปหลายวันเนี่ยนะคะแล้วก็5เหรียญนะคะเอาละพี่น้องวันศุกร์ขามาทำนายกัน พี่น้องวันศุกร์ขาทำนายในเรื่องของการงานน่ะเรายังคงควบคุมงานได้ยังคงกำกับดูแลทั้งบริวารและกิจการและงานของเราได้เป็นอย่างดีควบคุมลูกน้องได้อย่างดีสั่งการได้สำเร็จเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่ดีเวอร์ก็คือพี่น้องวันศุกร์พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์คือไพ่ The Sun ดีสุดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเครียดในวันพรุ่งนี้ดวงคุณเปิดสุดๆสาธุรับคำทำนายโอเคไหมคะสาธุรับคำทำนายแต่ถามว่า Judgment คู่มากับ The Sun ความหมายว่าคุณดวงเปิดเนื่องจากว่าบุญกุศลที่คุณทำมาก่อนหน้านี้คุณทำบุญมาเยอะคุณสร้างกรรมดีมาเยอะคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะอย่างดีเยี่ยมเนี่ยนะคะอย่างดีเยี่ยมเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องค่ะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องคะดวงคุณเปิดนะเทวดาอำนวยพรในทุกเรื่องนะให้คุณโชคดีในเรื่องของการงานโชคดีในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของโชคลาภโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะทำนายแบบนี้เลยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องวันศุกร์แต่ตบท้ายด้วย5เหรียญ มีความรู้สึกว่าเงินเข้ามาแต่ยังฝืดเงินอยู่เงินเข้ามาโดนบั่นทอนเงินเข้ามาโดนโกงเงินเข้ามาโดนยืม เงินเข้ามาโดนจ่ายหนี้สินแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมในเรื่องของการใช้จ่ายเมื่อเงินเข้ามีจ่ายเป็นปกติแต่อย่าให้เป็นทุกขลาภค่ะพี่น้องวันศุกร์นะแต่เงินคุณเข้าแน่ในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าให้เป็นทุกขลาภฉะนั้นนะคะวิธีการแก้เคล็ดนะขึ้นในเรื่องของการทำบุญให้ทานนะพี่น้องวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะก็ให้ทำทานบ่อยๆทำเน้นทำทานค่ะพี่น้องจ๋านะบริจาคโลหิตบริจาคค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนี่การบริจาคนะคะเขาเรียกว่าบริจาคทานหน่อยเพื่อเสริมดวงเราให้มันสว่างไสวเหมือนไพ่เดอะซันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากการที่เราทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้นะใครที่ไม่ทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ไม่มีตัวเลขเลขประจำตัวเราเลยค่ะหรือเลขเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนรักนะคะเน้นเด็กนะคะพี่น้องค่ะแน่ นะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข19205 19205เลข5ตัวนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะสุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าอย่างไรนะคะบอกว่านะใบแรกขึ้น เด็กถือดาบนะคะมาแล้วใบที่สองว่าไง อยากให้พี่น้องวันศุกร์ถูกรางวัลจังนะคะใบอยากให้พี่น้องวันเสาร์ถูกรางวัลจังนะคะ ใบที่สองนะคะ ราชาถ้วยใบที่สามสี่เหรียญนะก็ยังมีดีว่ายังมีเหรียญขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายว่าไงคะสองเหรียญอีกต่างหากนะคะพี่น้องจ๋าเอาละนะคะ สิ่งที่ต้องเตือนในวันพรุ่งนี้อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนเด็กๆนะคะอย่าบ้าพลังเนาะทำอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผลไม่งั้นจะเสียกัน แล้วก็ไปที่สองนะคะบอกว่ายังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักนะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนน่ะนะคะพี่น้องจ๋าทุกเรื่องด้วยนะเห็นไหมคะราชาถ้วยนะ ไม่โดดเดี่ยวแต่อย่าหัวร้อนอย่าเอาแต่ใจแค่นั้นเองนะคะเรื่องของการเงินมีเงินเข้านะขี้เหนียวนะขี้เหนียวนะขี้เหนียวเงินฝืดเงินพยายามที่จะหวงแหนเงินเอาไว้หรือจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้นะคะเงินหมุนเข้ามายังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะหมุนเงินได้คล่องนะและถ้าถามว่า4เหรียญกับ2เหรียญเนี่ยจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมีโอกาสไหมมีโอกาสนะแต่แบบฝืดๆถ้าคุณเสี่ยงโชคแล้วคุณบอกว่าอุ้ยตายแล้วกลัวผิดอย่างนี้ไม่ต้องเสี่ยงค่ะนะคะถ้าเสี่ยงโชคถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงดวงตัดจ่ายมาเลยนะ9 บาท10 บาทแล้วอย่าไปเสียดายถ้าเกิดว่ามันไม่โดนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังหวงแหนเงินอยู่ยังกังวลอยู่ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องวันเสาร์ขาเที่ยวนี้นะแต่ถ้าคุณบอกว่า ยอมรับมันได้ ในทุกการเสี่ยงนะต้องยอมรับเนี่ย ก็เสี่ยงได้มีโอกาสเงินเข้ามานะคะแต่ก็อย่าเยอะนะคะพี่น้องขานะว่าอย่างนั้นกัน นะคราวนี้จะถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนถ้าเราจะเสี่ยงนะคะก็คือเลขที่เราเฝ้าเรากอดเอาไว้เนี่ยเฝ้าด้วยความเพียรนะคะหรือเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภบ่อยๆเนี่ยเลขเก่าๆของเราเนี่ยจะหมุนมาในวันพรุ่งนี้นะคะและเลขหน้าไพ่ให้1 542 สวย 1542 สวยมาก ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดนะ กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงในวันพรุ่งนี้เฮงๆ รวยๆ นะคะ เงินก้อนโตๆเข้ามือจากพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า